สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง โอ้ย คันบ่ได้พี่ได้น้องก็เหงาตกตกปานไก่ถืกค้อนนะพี่น้องเอ้ย เหงาบุหงาไก่เหงา ทุกข์ระทม ไก่เหงา เขาเบีย ว่าติ ติเขียนเอ้ย โอ้ย เขาเบีย บัดนี้ติเขียนว่าสิแม่นอีหลีล่ะ สิ ผู้ใดบ่เบียก็จั่งค่อยเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดเบียก็บ่เข้ามาล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดฮักเฮาก็เข้ามา ผู้ใดบ่ฮักเฮาก็แล้วไป เฮามื้อนี้บังคับกันบ่ได้ บุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่แหวกเคิ่งได้คือไม้พาขาง คันว่าแนวกินข้าว ผู้ใดกินเขาก็อิ่ม บ่ได้ไปอิ่มท้องไผนั้นผู้บ่กิน คือเพิ่นว่า ได้ไปอิ่มท้องไผนั้นผู้บ่กิน พี่น้องเอ๋ย ลำให้พี่น้องเฮาฟัง อ้าว ขานี่ไปทางไหนอีกข้างหนึ่ง นี่เห็นข้างเดียว ข้างไปไหนอีกข้างหนึ่ง มาจะกล่าวบทไปถึงเทพไทสิงสู่พฤกษา สงสารนางจันทร์กันทยา เจ้ามาอยู่ยากลำบากกาย เทพบุตรจุติลงมาเกิด กำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลาย บุญญาธิการนั้นมากมาย โสมนัสในอารมณ์ด้วยสมหวัง ขึ้นบาลีที่สุวรรณบัลลังก์ พระน้องนั่งแนบข้างไม่ห่างกาย ท่านสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด เหมือนเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งน้ำใจคน รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี วิชาน้อยก็เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็น